เมื่อถึงเวลาของการซักรีด ผลิตภัณฑ์ซักรีด แอมเวย์ โฮม เอส เอ แปด ให้ประสิทธิภาพในการทำความสะอาดเสื้อผ้าของคุณทุกครั้ง และห่วงใยสิ่งแวดล้อม ผลิตภัณฑ์ซักรีด แอมเวย์ โฮม เอส เอ แปด ของเราสร้างความแตกต่างด้วยสูตร ไบโอเควส ให้ประสิทธิภาพดี เข้มข้น ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ และผ่านการทดสอบการระคายเคือง สะอาดอย่างปลอดภัย และห่วงใยสิ่งแวดล้อม รอยเปื้อนมักเกิดขึ้นพร้อมกับการดำเนินชีวิตของเรา และคราบสกปรกก็สร้างความยุ่งยากให้กับเราจริงๆ ผงซักฟอกทั่วไปส่วนใหญ่ทำความสะอาดไม่เกลี้ยง และทิ้งคราบตกค้างบนผ้า ซึ่งไม่ดีทั้งกับตัวคุณและเครื่องซักผ้า แต่ แอมเวย์ โฮม เอส เอ แปด Premium ผงซักฟอกสูตรเข้มข้น ซักทำความสะอาดผ้าโดยคงความสดใสและความขาวให้กับเนื้อผ้า เห็นไหมคะว่า แอมเวย์ โฮม เอส เอ แปด Premium ละลายเร็ว ช่วยให้ซักผ้าได้รวดเร็วยิ่งขึ้น และทำความสะอาดได้อย่างหมดจด เราเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจน คุณชอบน้ำผงซักฟอกที่ใส หรือขุ่นล่ะคะ เสื้อผ้าของคุณจะสะอาดมีกลิ่นหอมสดชื่น แอมเวย์ โฮม เอส เอ แปด ผลิตภัณฑ์ซักรีดขจัดคราบได้ผลอ่อนโยนต่อเนื้อผ้าและสิ่งแวดล้อมของเรา สะอาดอย่างปลอดภัยและห่วงใยสิ่งแวดล้อม